ฮัลโหลครับ สวัสดีครับผม วันนี้มา จะมาให้อาหารลูกปลาครับ ลูกปลาที่ผม ใช้ก็ ใหญ่กว่าไม่ขีดหน่อยครับ นี้ปลาปลาอายุประมาณ สาม สามอาทิตย์ได้ครับ เป็นคอก Yellow Galaxy ครับผม ครับผม ก็ประมาณนี้ ปลาก็เยอะดีเหมือนกันนะครับ วันนี้ผมจะมาให้ อาหารเป็นเต้าหู้ไข่ครับ เพื่อให้ปลาโตเร็ว เพราะทุกทีผมจะให้ลายแดงครับ ลายแดงเช้าอัดลายแดงอย่างเดียวเลย ที่ผมให้ อันนี้เป็น น้ำเขียวครับผม ลายแดงครับ อาจจะมองเห็น ยากนิดนึงครับผม เนี่ยครับ เป็นลายแดง อันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนน้ำไปเมื่อเช้าครับ ทำลายแดงใหม่ เพิ่งเอาลายแดงลงไปเมื่อเช้าก็ บูมดีเหมือนกันครับ ใส่ไปแค่ ช้อนเดียว ตัวโตๆ นิดเดียวครับผม มันก็เริ่มจะแตกตัวกันแล้วครับ นี่ที่ผมทำไว้ นี่เดี๋ยวผมจะมาให้อาหารกันนะครับ นี่เดี๋ยวผมพามาชมปลาก่อนนะครับ อันนี้เป็น พ่อครับผม ผมจะมาทำเป็นพ่อพันธุ์ครับ อันนี้เป็น Red Red Galaxy ครับผม ครับ อายุปลาน่าจะประมาณ สองเดือนได้ครับ เรามาทำพ่อพันธุ์ นี่เป็น Yellow Galaxy ครับ อันนี้เดือนครึ่งครึ่ง ก็มาทำพ่อพันธุ์ครับ เป็นถังฟอร์มผม ให้มันโตเร็ว อันนี้ผม เป็นบ่อ Red Galaxy ครับ แต่นี้ยังไม่โตมากตัวเล็กนิดเดียว ครับผม นี้จะมาหยิบอาหารครับ นี่ครับ อาหารที่ผมจะให้วันนี้ ให้ปลาโตเร็ว เป็นเต้าหู้ไข่ครับ เต้าหู้ไข่ อันนี้จะเป็นเต้าหู้ของ ซี พี ก็ได้ครับ แต่ราคาก็จะแพงหน่อย อันนี้ก็ ผมก็ได้มาประมาณหกบาทครับ อันนี้ ตามท้องตลาดมีขายครับ เราก็จะมาให้กันเลยครับ ใส่ให้ไม่ต้องเยอะมากครับ เดี๋ยวปลามันก็จะ กัดกินกันเอง ก็ตอดกินกัน แต่ที่ผมลองให้มา ผมลองให้ไปครั้งหนึ่งนะครับ ปลามันก็ชอบกันนะครับ ครับ โห แป๊บเดียวมันรุมกินกันเลย นี่แสงมันจะเข้าหน่อย นะครับ แสงมันอาจจะเข้าหน่อยนะครับผมโทษทีครับ นะครับผมมาลุมตอดกินกัน เยอะเลยครับ ให้มันกินกันครับ ปลาก็ชอบครับผมโตไวกิน ให้ตู้ไข่ครับผมก็จะลองให้ วันเว้นวัน วันเว้นวันไม่ก็อาทิตย์หนึ่ง สามครั้งครับ ให้สลับกับลายแดง ถ้าวันไหนลายแดงไม่บูมผมก็ อัดเต้าหู้ไข่ครับ นี้ผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูพ่อพันธุ์ครับ พ่อพันธุ์ที่ผม ควักไป นี่เป็นถังพ่อพันธุ์ ปึ๊บปึ๊บ นี่ครับพ่อพันธุ์ นี่ครับ Red Galaxy ไปเป็น Yellow Galaxy ครับ นี่ครับตัว อุ้ย ผมจะเลี้ยงเดี่ยวครับทำ นี้เป็น โค้ยครับผม เป็นโค้ย นี้ผมจะ ถังพ่อพันธุ์ครับนี่เป็นโค้ย ครับผมแล้วผมก็จะมาแนะนำนี่เลยครับ อันนี้เป็นนี่นะครับเป็นกาแล็กซี่อันนี้ผมย้าย ย้ายไปอยู่นี่ครับชุดแนะนำเลยอันนี้เป็นมุกทอง มุกทองครับ ที่ผมจะมาทำ อาจจะมองไม่เห็นนะครับเดี๋ยวผม เปิดแฟลชให้ดูครับ นี่ครับ ที่ผมจะรอมาทำเป็นมุกทองอันนี้ มันยังไม่ลอกครับ แต่มันเป็นด่างๆแล้ว นะครับผม เป็นด่างๆนี่ตัวเมียนี่ตัวผู้ครับ ตัวผู้ จับยากนะครับตัวมันเล็ก นี่ครับอันนี้ตัวผู้ ครับผมรอทำมุกทองครับ อัดผมก็อัดอยู่ครับอาหารอะไร ให้มันโตนี่เป็น นี่ครับ Yellow Galaxy ที่ผมเพาะ นี่ผมเป็นตัวพ่อพันธุ์ครับ อันนี้เป็นถังแม่พันธุ์ผมครับ ถังแม่พันธุ์ผมจะใส่รวมกันไว้ นี่ครับนี่ครับ มันมาอยู่กันเต็มเลย นี่ครับ นี่เป็น Red Galaxy นี่ Yellow Galaxy ครับ ตัวอ้วนๆเลยกินเยอะ อัด ลายแดง เต็มเลยครับ ให้ไข่มันเยอะพร้อมรัดอีกครั้งหนึ่งนี่ครับนี่อันนี้ตัวเล็กครับ Yellow Galaxy ก็ ตัวมันก็เล็กครับ แต่สีมันสวยครับผมผมเลยขุนมันไว้ ใส่รวมกัน ก็มี นี่ครับ เป็น Red Galaxy ครับ ที่ผมรอเพาะแต่มันยังเล็กอยู่ ผมจะขุนไว้ประมาณเดือนนึง ปลาสามเดือนน่าจะได้ครับ เพาะกัน นี่ด่างๆหน่อยครับ ตัวไม่ค่อยสวยมาก แต่ก็ใส่รวมกันไว้ครับ ก็มี นี่ครับตัวนี้ Red Galaxy ครับ อุ้ย อันนี้ปะนี้ นี่ครับ นี่เป็น Red Galaxy ขุนต่อครับ เดี๋ยวเพาะต่อ นี่เพิ่งได้ไปคอกเดียวเอง เป็นปลาใหม่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมลองเพาะไว้ อันนี้ผมเพาะใน ในกระบะเลยครับ แล้วก็ปลาอายุ สามสี่ วันก็เอามาลงบ่อเลย อันนี้พอปลาครับ ปลาสวยมาก ลูกปลาอาจจะดูยากหน่อยครับ มองไม่ค่อยเห็น นี่กินกันใหญ่เลยครับผม อ้วนๆกันนะเลยครับ กินกัน เมื่อเช้าผมก็ อัดไรแดงไปครับ เยอะอยู่ แต่กลัวมันไม่พออิ่มก็เลย ให้มันอัดเต้าหู้ครับ ให้มันโตเร็ว ครับผม ของผมที่ใส่ไว้ก็มีสาหร่ายนะครับ ให้น้ำมันเน่าเสียช้าครับ แล้วก็ต้นเตย อันหนึ่ง ต้นนึงครับ ใหญ่ๆนะครับ ปลามันก็มากินกันลูกปลา กินกันเยอะเลยครับ ที่ผมแนะนำเลยครับ ที่มันโตไวเนี่ยครับ เต้าหู้ไข่ แนะนำเลยครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวผมมา มาอัปเดตลงคลิปใหม่นะครับ ว่าลูกปลาคอกนี้ สี ตอนลอก ว่ามันจะเป็นยังไง ลอกกี่ตัว มาติดตามกันนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ที่ช่อง BK Betta Channel ครับผม ครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ